เรื่องนายทีวีร่วมกับ Monk Production นักคิด นักสร้างสรรค์ ผู้บันดาลความฝันให้เป็นจริง การคิดให้ใหญ่และทำให้ได้ ทำให้ชื่อของ Index creative village กลายเป็นที่ยอมรับ ช่วงหน้ากับ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จของคุณเกรียงไกรและเกรียงกานต์ กาญจนะโภคิน
ที่ไม่ชอบเรียนหนังสือมาก
ได้บอกคุณเมฆไม่ขี้เกียจแต่ไม่อยากเรียน
แล้วไม่การมั่วมั่วแบบมีมีศิลปะ
ออกทีวีแล้วอ่ะ
ได้ออกทีวีเท่
อืม
ได้
ไม่ connection เลยจ้าง
จ้าง
จ้างเขาเลย
สนับสนุนโดย เอ เอส สาม จี น้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอร์ Vital Life Wellness Center สวัสดีครับ นี่คือรายการ The High Profile นะครับเบื้องหลังความสำเร็จครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติอย่างมากนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเจ้าพ่อวงการอีเวนต์อันดับ เจ็ด ของโลกครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นไอดอลของบุคคลหรือเหล่านักสร้างสรรค์เมืองไทยหลาย ๆ คนเลยครับ คุณเกรียงไกรและคุณเกรียงกานต์ กาญจนะโภคินครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหคุณมังเกินว่าอันดับเจ็ดของ
ะ
ของโลก
โลกนี่
ใช
เลยฮะ
มือไม้สั่นเลยนะ
่
อยากฝากเนื้อฝากตัวมากเลยครับ
จริงๆว่าพี่เมฆพี่หมอกถือว่าเป็นไอดอลอย่างที่พี่มังบอกจริงๆนะคะถ้าตอนเรียนตอนเราเรียนนิเทศอะเนาะคนที่เราดูเป็นแบบอย่างก็คือพี่เมฆพี่หมอกแล้ววันนี้รายการเราก็จะได้มาร่วมพูดคุยประวัติตั้งแต่เริ่มต้นต้องขออนุญาตด้วยนะคะ
ครับ
ครับผมยินดีเลยครับ
จริงๆงั้นย้อนกลับไปเลยดีกว่านะครับว่าสมัยวัยเด็กของพี่ทั้งสองคนนะครับว่าจริงๆมีความคิดว่าจะเรียนเพื่อโตมาเป็นอะไรตั้งแต่ต้นครับ
ต้องบอกว่าตอนเด็กๆนี่เนื่องจากเป็นเด็กที่ไม่ชอบเรียนหนังสือมาก
ค่ะ
อ๋อ
ถึงมากที่สุด
ครับ
ไม่ไม่ไม่เกเร
ฮะ
ไม่เกเรนะชอบ
ตอนตอนมัธยมตั้งแต่เด็กประถมมัธยมเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าแบบ
ไม่อยากเรียนหนังสือ
อืม ไม่
ไม่ชอบเรียนหนังสือเลย
ไม่ชอบเรียนหนังสือ
แต่คุณเมฆบอกคุณเมฆไม่ขี้เกียจแต่ไม่อยากเรียนเพราะอะไรเพราะเพราะมันเรียนไม่ตรงสายหรือเปล่าครับอย่างนี้
ทำไร มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียนเนี่ยคือทำไมต้องโดนบังคับว่าต้องเรียนวิชานี้
อื
คือเรียนแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ใช้แล้วมันเป็นคนที่ไม่ชอบจำอะไรไงฮะ
ม
ครับ
คือจะสมัยเด็กๆนึกออกไหมต้องจำปีนู้นใครทำอะไรปีนี้ใคร่ทำอะไรซึ่งซึ่ง
ใช
ท่องจำเลยเป็น
ท่องจ
ทุกอย่างคือการท่องจำ
ท่องจำ
ำอืม
เหมือนแบบต้องถอด square root สองออกพายยกกำลังแปด
โอ้โหอันนั้นยิ่งยิ่งไปใหญ่จนทุกจนทุกวันนี้นี่
ไปกันหนักครับ
ไม่รู้เรียนไปทำไมสกงสแควร์
ครับ
คือไม่ได้ใช้
ก็คือถ้าพูดตรงๆตอนเรียนเกรดไม่สวยงามแน่ๆทั้งคู่
โอ้โห
โอ้นรกเลยฮะ
เกรดเกรดประมาณเท่าไหร่ครับเฉลยหน่อยได้ไหมครับเกรดประมาณ
เขียน
เพื่อเป็นขวัญและกำลัง
เท่าไหร่ครับ
เอางี้เลยฮะเอ่อถ้าถ้าในทั้งโรงเรียนเนี่ย
ใจ ค่ะ
ครับ
ก็จะติด top top สิบน่ะ
top สิบ
ของข้างล่าง
โอ้ย
<laughs> ท็อปบวยท็อปบวย
ทำบวย
แต่จนกระทั่งจริงๆมาปรับ ชีวิตนะตอนที่ก่อนเข้ามหาลัย
ค่ะ
สองปีรู้สึกว่าเออเราต้องเข้ามหาลัยให้ได้
กลยุทธ์ในการทำสำเร็จเนี่ยต้องบอกว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังเพราะว่าเราต้องประเมินตัวเองครับคือเรารู้ว่าเราอ่อนอะไร
ครับ
ไม่เก่งอะไรคือบางคนเนี่ย หนึ่งสองสามท่องหนังสือตลอดคือคนที่ไปศึกษาคือกำหนดว่า
ค่ะ อืม
เรามีจุดอ่อนอะไรเรามีจุดแข็งอะไร
ครับ
เราค้นพบว่าเราไม่มีจุดแข็งอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดจุดอ่อนยังไง
เจ็บมาก
โอ้พี่สองคนนี้ดูตรงๆดีครับ
อ่
ค่ะ
ครับ
า
เออ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเราก็วางแผนคือต้องบอกว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นนักกลยุทธ์ไง
อ่า
แต่เราก็วางแผนว่าถ้าเราจะ entrance ให้ติดเนี่ย
ค่ะ
เอ่อคะแนนเนี่ยวิชาไหนมันเนี่ยคือคนอื่นเขาท่องหนังสือเราไปดูข้อสอบย้อนหลังแล้วก็ดูว่าข้อไหนมันออกมากกว่ากัน
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วไม่การมั่วมั่วแบบมีมีศิลปะ
จนสามารถเอนติด
ใช่ ใช่ฮะ
แปลว่าอาจจะเกรดไม่ดีแต่มีความคิดสร้างสรรค์สูง เรารู้สึกตัวไหมคะว่าเราเป็นคนครีเอทีฟมากกว่าคนอื่น
จริงๆต้องบอกว่าเราเริ่มตั้งแต่ตอนเล่นดนตรีนะฮะพอเราเริ่มเล่นเนี่ยก็เป็นทำเป็นวงดนตรีไงฮะ
ค่ะ
ขณะที่คนอื่นเขาจะต้องแบบก๊อปปี้เหมือนหมด
คือ
ครับ
อ่า
อืม
เราไม่เราจะต้องแบบ
ค่ะ
สมัยเด็กๆนี่คือวงวงทุกวงนี้ต้องเล่นเหมือน
ค่ะ
ของเราของ
อ๋อ
อือหือ
เราเล่น
อืม
เน้นเล่นไม่เหมือน
คือเหมือนเล่นเหมือนคือเอาเพลงที่มีอยู่แล้วมาเล่นให้ก๊อปปี้เขาก๊อปปี้ original เขา
อ่าก๊อปปี้เขา
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อ
ซึ่งสมัยก่อนถือว่าเป็นเรื่องใหม่มาก
อืม
ครับ
อืม
แล้วเราก็เริ่มเริ่มจากตรงนี้แล้วเราก็จะเริ่มแบบเฮ้ยเอาไปพัฒนาทำให้มันไม่เหมือนของเดิมเป็นยังไงเริ่มแต่งเพลงเองคือตั้งแต่มัธยมก็จะเริ่มแต่งเพลงเองแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอออันเนี้ยคือตัวเรา คือใช่แน่นอนแล้ว
ครับ
อืม
คือเรารู้เลยว่า ถ้าเราจะมีเส้นทางชีวิตต่อไปในอนาคตเนี่ย เส้นทางสายที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคือใช่ตัวเราแน่นอนดนตรีเนี่ยคือสิ่งที่ชอบที่สุดแล้วน่าจะเป็น
อืม ค่ะ
part หนึ่งของเรา
และอย่างพอพี่ได้เข้ามหาวิทยาลัยความฝันแรกที่อยากจะเป็นนะครับว่าเฮ้ยเราเรียนรัฐศาสตร์ไปเพื่อจะไปทำอะไรในอนาคตตอนนั้นเริ่มคิดหรือยังครับ
อืม
คือตั้งใจเลยว่าจบ เราเลือกที่จะเรียน
ครับ
ไม่ได้อย่างที่เราดั่งใจ
ค่ะ
แต่ตอนจบเนี่ยบอกเลยว่าเลือกทำงานอย่างที่ตัวเองอยากทำเท่านั้น
อืม
ซึ่งก็คืออยากทำหนึ่งคือโฆษณา
ค่ะ
ครับ
สองคือทีวี ก็คือตั้งเป้าเลยพอจบออกมาถึงปุ๊บ
อ่า
ไปสมัครงาน จำได้เลยที่แรก
ครับ
ไปฟาอีส
อ๋อเหรอครับ
โอ
โอ้เดินไปเลยนะฮะ
้
เอ๊ะใกล้ตัว
ใกล้ตัวใกล้ตัว
ใกล้ตัวเท่มากเดินไปถึงปุ๊บ
ค่ะ
ไปถึงหน้าตึก ก็มีพวกพี่ๆครีเอทีฟหรืออะไรพวกนี้สักอย่างก็นั่งอยู่หน้าตึก น้องมาทำอะไรอ่ะสมัครงานเพิ่งเพิ่งจบใหม่ใช่ไหมเขาไม่รับหรอก
อื เออ
ยังไม่ได้สมัครเลยอะ
ไม่ได้สมัคร
ดุยังไม่ได้เข้า
ขึ้นด้วย
reception เลย
โอ
ครั้บ
เขาแล้วพอเขาตอกหน้าอย่างนั้นแล้วยังไงต่อคะ
ก็เดินกลับบ้าน
กลับเลยเหรอฮะ
กลับเลยไม่มีความพยายามเลยก็ขนาดประตูยังไม่ได้เปิดเนี่ย
ครับ
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ไปสมัครอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ไปไปสมัครคนเดียว
ครับ
ก็คุยคุยบังเอิญ
ต้องโดนผมต้องโดนเบิ้ลเรื่องนี้ตลอดชีวิต
เป็นคนที่แต่งเพลงได้ใช่ไหมแล้วตอนเรียนมหาลัยเนี่ยก็ไปแข่งตอนนั้นสยามกลการประกวดแข่งแต่งเพลงก็
ค่ะ
เข้ารอบสุดท้าย
ไปสมัครเข้ารอบสุดท้าย
อืม
โอ้โห
ก็ก็ไปทำกับพวกพี่ๆพวก Butterfly รู้จัก Butterfly ไหม
โอ้โห หนูรู้จัก
Butterfly อืม
สุดยอด
เอ่อ
ทันเชียว
ตอนนั้นคือสุดยอดของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เราแต่งเพลงเสร็จแล้วก็ไปให้พวกพี่ๆ Butterfly เนี่ย
ทำเพลง
ไปทำ arrange แล้วก็
arrange เพลง
แล้วก็ เล่นดนตรีให้ซึ่งปกติสยามกลการเนี่ยเขาจะมีวงดนตรีให้มีอะไรให้ไม่ใช้
ค่ะ
ใช้แบบที่ดูนะฮะสุรศรีอิทธิกุลมาเล่นดนตรีให้อ่ะ
สุรศรี
ซึ่งเราเป็นเด็กคนหนึ่งอ่ะตอนนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เออแล้ว
เออเกิดได้ยังไง
เสร็จแล้วเราไปนั่งดูเขาในห้องอัดเสียงอะ
ครับ
น้ำตาจะไหลอะเวลาพวกพี่เขาเล่น
แล้วเราใช้ connection อะไรยังไงครับ
ไม่ connection เลยจ้าง
จ้าง
อ๋อ
อ๋อจ้างเขาเลยลงทุนโอ
จ้างลงทุนนะ
โ
แล้วคิดดู
้
ห
เป็นเป็นเด็กที่อยู่อยู่มหาลัยนี่คือเก็บเงินตั้งแต่เด็ก
ครับ
ค่ะ
คือเป็นคนที่แบบพ่อแม่ถูกสอนมาว่าอยากได้อะไรเนี่ย
ต้องต้องเก็บตังค์เอง
ต้องเก็บตังค์เองต้องหาเองเพราะฉะนั้น
ครับ
อันนี้คือกิจกรรมนอกการเรียนไม่เกี่ยวกับพ่อแม่
อ่า
ค่ะ
อยากได้อย่างนี้เพราะเราฝันเลยว่าอยากทำงานกับ Butterfly
อือหือ
ก็จ้างขณะที่คนอื่นเขาก็เอาวงซึ่งเป็นงบของของทางสยามกลการไม่เราต้องการ Butterfly เท่านั้น
โอ้โหชัดเจนนะ
ปึ๊บจ้างโอ้โห
มุ่งมั่น
อันนั้นอ่ะมันกลายมาเป็น
ใบเบิกทาง
ใบเบิกทาง
อืม
ไปประกวดก็ไม่ได้รางวัลอะไรหรอกแต่เข้ารอบรอบสุดท้าย
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ประกวด
พูดง่ายว่าออกทีวีแล้วอ่ะ
ได้ออกทีวีเท่สมัยก่อน
อืม
ถ้า
นี่ออกทีวีช่องเจ็ดนี่เท่
ถ้าเปรียบเป็นยุค
เท่
มาก
นี้ก็เหมือนขึ้นไปร้องเพลงแล้วบอดี้สแลมยืนอยู่ข้างหลัง
มาก ใช่
อ่
อ่
แบบ
อะไรประ
า
นั้น
า
อย่าง
มาณนี้
อ่ะ
นั้นล่ะ
บอดี้สแลมเล่นดนตรีให้อะไร
อ่า
อ่า
เงี้ย
ครับ
ประมาณอย่างนั้น
ประมาณนั้นได้ออกทีวีตอนนั้นก็ที่มหาลัยทุกคนก็ต้องดูเพราะว่าสมัยก่อนนี่ไม่เหมือนสมัยนี้
ค่ะ
ครับ
ใครได้ออกทีวีนี่
สมัยนั้นสื่อเดียวของเราเนาะคือ
ใช่
ใช่ปึ๊บ
ทีวี
มานี่เทพเลยอะฮะไปกลับไปมหาลัยเนี่ย
ก็ ก็กลายมาเป็น
หล่อเลย
กลายมาเป็นสิ่งที่ เดินไปสมัครงานด้วยเทป
ค่ะ
เดินเข้าไปสมัคร
เทปนะครับไม่ใช่ซีดี
ครับเอายุคยุคนั้นเป็นเทป
รุ่นนั้นยังเป็นเทปอยู่
ยืนยันว่าเป็นเทปนะ
พูดเลยว่าเทปค่ะ
เทป
เด็กๆสมัยนี้เทปคืออะไร
<laughs> เด็กงงแล้วค่ะ
เดินเข้าไปถึงปุ๊บสมัครทุกคนฟังเพลงปุ๊บ ใช่แน่นอน
อืม
เพราะคุณภาพของเพลงอะไรพวกนี้ใช่หมด
ค่ะ
เป็นก็ต้องเรียกว่า
คืออย่างน้อยก็เป็นเป็นเป็น
progressive
อ่า
copywriter ได้แน่นอนอ่าว่าเขียน
ค่ะ
อ๋อ
เพลงได้
ก็ก็เข้าไป
อืม
ทั้งเนื้อและทำนองเนี่ยฮะที่เราทำ
ไปสมัครคนเดียว
ค่ะ
เขาบอกอ้าวมีฝาแฝดไม่ใช่เหรอ
ครับ
มันได้ทำด้วย
อ๋อ
โอ้โห
เรื่องนี้ที่พี่เมฆจะพูดมาตลอดใช่ไหมพี่หมอ
ใช่ถูกเบิ้ลตลอด
สิ่งหนึ่งที่ปอได้จากการฟังเรื่องพี่เมฆพี่หมอกคืออาจจะไม่ใช่เด็กเรียนเก่งแต่เป็นคนตั้งเป้าถูกไหมคะพี่ๆตั้งเป้าแล้วก็ตั้งใจทำมันให้ถึงมาโดยตลอด
จ้ะ
อือฮึ
หลังจากที่จบรัฐศาสตร์ทำงานโฆษณา แล้วเส้นทางชีวิตพาไปยังไงต่อตอนนั้นเศรษฐกิจแย่มากจริงๆพี่
ก็พอทำงานอยู่ได้สักปีกว่าใช่ไหมก็พี่แหม่มพี่ไลวันบุญล้น เจ เอส แอลซึ่งก็
ค่ะ
ครับ
รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กก็โทรมาเออเนี่ย อยาก
มีรายการใหม่
เออมาสมัครไหม ผม
สมัครในตำแหน่งอะไรครับ
ครีเอทีฟ
อ๋อเป็นครีเอทีฟตอนนั้น
อืม ไม่ไม่เพราะตอนนั้นคือพอหลังจากที่เรา
อืม
proof ตัวเองแล้วไงฮะ
ครับ
ในเอเจนซี่โฆษณาก็เล็กๆนะครับ
ค่ะ
มันเห็นว่าหนึ่งเราความสามารถเราก็คือเรื่องของ creative งาน creative เราค่อนข้างใช้ได้ว่ากันเถอะ
อ่า ครับ
อ่ะกระโดดมาที่ เจ เอส แอล
ก็ไปสมัคร
อือฮึ
ก็ไปเขาก็ให้ทำงานส่งทำอะไรพวกส่งเพราะก็ไม่เคยเรียนทีวีไม่เคยทำมาก่อน
ค่ะ
ก็รับ เหมือนเหมือนเดิม
อืม
มีสองคนไม่ใช่เหรอฝาแฝด
อ่า
มันได้งานด้วยอีก
อ๋อ
ก็ จูงมือกันเข้ามา
เจอเมืองกันเข้าไป ตอนนั้นก็คือเจ้านายตรงนี่คือพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคนะครับ
อือหือ
อ๋อ โอ้โหรุ่นใหญ่ เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะครับพักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาล้วงลึกนะครับประวัติความสำเร็จของพี่ๆทั้งสองคนครับกับรายการ The High Profile ครับ
ก็เท่านั้น
อืม
ทุบหม้อข้าวดีกว่า ยังไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ประมาณว่า
มีการคิดนานไหมครับเพราะว่าพี่สองคนอยู่ด้วยกันมาตลอด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า น้ำยาบ้วนปากซิสเตม a
กลับมาอยู่กับ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จนะคะ เรายังอยู่กับพี่เมฆพี่หมอกค่ะ จากเด็กรัฐศาสตร์สองคนนะคะ ซึ่งไม่ได้มีประสบการณ์การทำงานด้านทีวีมาก่อน แล้วก็ไปอยู่ที่ เจ เอส แอล ซึ่งตอนนั้น เรียกได้ว่ารวมเกจิของวงการบันเทิงไว้มากมาย ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วมาเริ่มธุรกิจอีเวนต์ได้ยังไงคะ
ก็ ของผมเนี่ยพอทำอยู่ที่ เจ เอส แอล ประมาณสักสามปีได้ ส่วนหมอกเนี่ย
ผมออกมาอยู่การบินไทย
โอ
แยกแล้ว
้
อ้าวทำไมอะครับทำไมเออ
เป็นครั้งแรกที่แยกทางกัน
ใช่ไม่ไม่ผมแต่ผมมาทำเป็นพวก
ทำไมแยกทาง
Marketing ไงฮะ
ครับผม
ซึ่งมันก็ได้เรียนรู้เรื่องของ Marketing เรื่องของอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ข้อดีคือเราได้เรียนความเป็น System
อื
อืม
ม
คือก็ต้องบอกว่าการบินไทยตอนยุคผมเข้าไปช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงเชื่อมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเอ่อตอนนั้นยังมี เอส เอ เอส สายการบินซึ่งเขาวาง System แบบระบบฝรั่งไว้หมดอะ
ค่ะ
อือฮึ
ทุกอย่างมี manual ทุกอย่างใช้คอมพิวเตอร์แล้วอะไรแล้ว
ครับ
อืม
เนี่ยซึ่งผมว่าอันเนี้ยผมจะได้ประโยชน์ในเรื่องของความเป็น System จากการบินไทยค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
มีมีการคิดนานไหมครับเพราะว่าพี่สองคนอยู่ด้วยกันมาตลอดไม่เคยแยกกันเลยแม้แต่การเรียนการทำงานและจุดนี้เราแยกเป็นการบินไทย
ไม่แต่ผมว่าเป็นจังหวะชีวิตมากกว่าช่วงนั้นก็แบบเออลองไปสอบดูเอ้า
ครับ
อืม
ดันได้
ได้
พอได้แล้วแบบโอ้โหองค์กรมันก็ใหญ่
ค่ะ
ทุกคนก็เชียร์อ้าอ้าอ้า
ใครๆก็อยากเข้า
อ่ะก็เลยเข้าไป
ต้องสอบด้วยเหรอครับ จะเข้าการบินไทยนี่ต้องสอบ
สอบนะสอบครับสอบสอบทั้งข้อเขียนสัมภาษณ์
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วก็ได้ก็เลยอ่ะตัดสินใจก็ก็แยกย้ายก็ลองดูไม่มีอะไร
ค่ะ
ไม่มีอะไรเสียหาย เพราะจริงๆตอนที่ถึงแม้ผมจะออกแล้วนะฮะด้วยความที่แบบไอ้เราก็ยังแต่งเพลงอยู่อะไรเงี้ยก็ยังยังก็ยังทำงานในฐานะแบบอยู่เบื้องหลังเนี่ยเวลามีเพลง
ครับ ครับ
title รายการอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนแต่งให้ของสมัยของ
ค่ะ
เจ เอส แอล
ครับ
อ๋อ
หรือแต่งเพลงประกอบรายการอะไรเงี้ยก็ยังก็ยังทำทำงานที่ตัวเองรักอยู่
ค่ะ
แล้วทีนี้คนหนึ่งอยู่ เจ เอส แอล คนหนึ่งอยู่การบินไทยแล้วอยู่ดีมาเป็นอีเวนต์ยังไงครับเรื่องของการ
อือฮึ
อ่า ก็พอผมทำที่ เจ เอส แอล อยู่พักหนึ่งตอนนั้นก็คือก็พอมีรายการประเภทหนึ่งรายการเลิกก็ต้องย้ายไปทำรายการใหม่หรืออะไรพวกนี้
ค่ะ อืม
ครับ
เราก็เริ่มรู้สึกว่ารายการตอนนั้นต้องต้องทำละครแล้วก็รู้สึกไม่ใช่ทางเราอะแต่ตอนนั้นที่ที่รู้สึกว่าทางเรามากที่สุดก็คือตอนนั้นทำต้องทันแน่ๆเลยคอนเสิร์ต
ค่ะ อืม
contest
หูทันหูทันทำไมทำไมปอเป็นคนร่วมยุคสมัย
เยอะหลายยุคมากเลยนะอ๋อ
ขนาดนี้ที่เป็นแล้วปอเป็นเด็กที่โตมากับทีวีดังนั้นปอจะทันมาก
อืม
ดังมาก
ค่ะ
ถ้ายุคนี้ก็เป็นเดอะสตาร์เป็น เอ เอฟนั่นเอง
อ๋
ค่ะ
ครับ
เป็นประกวดเป็นรายการประกวดนักร้อง
อ
อือหือ
ดังมากตอนนั้นเรารู้สึกว่าอันนี้คือใช่แต่รายการเลิกไงแล้วต้องมาทำละครเรารู้สึกว่าไม่สนุกอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเริ่มอิ่มแล้วก็มาบวกลบคูณหารจะไปเรียนต่อดีไหมหรือจะยังไงก็อยู่ระหว่างสองทางแล้วก็คิดไปคิดมาอยากทำอันเนี้ยไม่รู้จะไปสมัครที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
เพราะไม่มีบริษัทแบบนี้คือบริษัทที่ยังไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ประมาณว่ารับจ้างจัดงานนี่แหละ
ครับ
สมัยเนี้ยคำว่าอีเวนต์มันชัดแต่สมัยนั้นคือ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีคำ
บุกเบิก
ฮะ
ว่าอีเวนต์เลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีคำว่าอีเวนต์
ไม่มี
จัดงานเฉยๆสมัยก่อนมีคนรับจ้าง
ไม่ไม่มีคนไม่มีคนรับจ้างจัดงานไม่มีไม่มีบริการแบบนี้
ไม่มีคนจัดงานเลย
โอ้
เกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีคนที่ไปทำงานแบบนี้แหละแต่มันยัง
อ๋อ
คือสมัยก่อนสมัยก่อนมันจะมี
ไม่มี
production house ที่ที่เนี่ยฮะ
ทำหนังโฆษณา
ทำหนังโฆษณา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มันจะมีอีกลายหนึ่งเพิ่มขึ้นก็คือเนี่ยนะฮะทำเรียกว่าบริษัท presentation
อืมตอนนั้นเขายังใช้คำรวมๆค่ะ
ก็คือเวลามี launch product ออกมาเปิดตัวสินค้าทำ
เปิดตัวสินค้า
ครับ
sale promotion เนี่ยก็จะมีบริษัทเนี่ยซึ่งพวกเราเป็นแบบ pioneer เลยอะ
เป็นบริษัทแรกของเมืองไทย
อืมค่ะ
โอ้โห
ซึ่งซึ่งตอนนั้นก็เอาละมันน่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งจริงๆไม่ได้อยากไม่ได้อยากเปิด
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้อยากเป็นนักธุรกิจแต่อยากทำงานแบบนี้ก็เลย
สดนะฮะเป็นทุกอย่างมันเป็นไลฟ์หมด
เป็น เป็นไลฟ์เป็นรายการ
ลอง
เป็น
สด
ลองใหม่เลย
stage
อ่าก็เลยบวกลบคูณหารอยู่ต่อไปก็เท่านั้น
อืม
ทุบหม้อข้าวดีกว่าออกมาเลยแล้วกัน
ค่ะ
ก็ชวนชวนเพื่อนๆนะบริษัทแรกนี่ชวนเพื่อนๆสี่คนหนึ่งในนั้นคือคุณปัญญานิรันดร์กุล
อืม
อืมค่ะ
พี่ตาด้วยแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนก็บอกว่าอ่ะมาตั้งบริษัทแบบนี้กันเถอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตั้งตอนนั้นอายุยี่สิบหก
ครับ
ก็ตั้งอยู่ได้เออก็ออกมามั่วๆ
อืม
ค่ะ
เดินไปเปิดแบงก์ยังทำไม่เป็นเลยอ่ะไปเปิดบัญชีแบงก์
ครับ
ค่ะ
จะไปเปิดเอ่อกระแสรายวันมีเงินอยู่ห้าร้อยบาท
โถ
ก็บอกไม่ได้ต้องหมื่นหนึ่งแต่
ค่ะ
ขายตั้งเก้าพันห้า
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรวมเงินมาใหม่
ครับ
ค่ะ
ก็ด้วยเงินทุน หกหมื่น บาท ใส่เข้าไปเอามาเลยพี่ตามา
ค่ะ
หกหมื่น เพื่อนอีกสองคนเท่ากันหมดสี่คนแบ่งหน้าที่เราเล่าเป็นคนขายคอนเซ็ปต์ก่อน
ค่ะ
ว่าบริษัทมันจะประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
แล้วเรารู้ว่าเราเอาอยู่อ่ะเพราะเราทำเองได้หมด
ค่ะ
ตั้งแต่คิดตั้งแต่ทำงาน
ทำ production เองได้
ทำ production เองได้อะไรหมดซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็
อือฮึ
อันที่ยากที่สุดก็คือ จะไปบอกคนทั้งโลกให้เขารู้ได้ไงว่า
อืม
มี service นี้
มันมีแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะเอา ตรงเนี้ยประมาณสองปี
ค่ะ
ก็ แตกกับเพื่อนอย่ามาอย่ามาถืออย่ามาถือ
อย่าอย่า
สนับสนุนโดย น้ำยาบ้วนปากซิสเต m มา ปลากระป๋องซื่อสัตย์ เซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะ
ก็
ที่อีเวนต์ก็ไม่มีใครรู้จักด้วยคือ
เออ
ไม่มีฮะ
อะไร
ไม่มีคำว่าอีเวนต์
ไม่มีคำว่าอีเวนต์ไม่มีคำว่า organizer
ค่ะ
ไม่มีคำพวกนี้เลย
แต่เราต้องเดินไปบอกนักการตลาดไปบอกเอเจนซี่โฆษณาบอกว่าถ้าคุณจะทำกิจการกิจกรรมทางการตลาดเนี่ย
ค่ะ อืม
ครับ
เช่นไปมีงานอยู่ในห้างเนี่ยเราเรารับทำเราเรารับคิดนะ
ค่ะ อืม
อ๋อ
คือมันใหม่มากอะ
ครับ
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีนะฮะแดนซ่งแดนเซอร์ก็ไม่มีทุกอย่างคือ
คือยังไม่มีรูปแบบชัดเจน
ใช
เออ
เหมือนทุกวันนี้เนาะ
่ ซัพพงซัพพลายเออร์
สมัยนั้นต่างประเทศมีไหมฮะ บริษัทแบบนี้
เราเรายังไม่มีนึกออกไหมสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นไอ้ความรู้ตรงนี้
ไม่มีเราไม่รู้เราไม่รู้หรอก
เราไม่รู้หรอกฮะ
ขอเล่า ตรงเนี้ยประมาณสองปี
ค่ะ
ก็ แตกกับเพื่อนที่ทำงานก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
คุณปัญญาเนี่ยเหรอฮะเริ่มเริ่มแบบ
พี่ตาวเนี่ยไม่ได้แตกแตกกับเพื่อนอีกคนคือเรียกทิศทางไม่เหมือนกัน
อ๋อ
คนละ
ค่ะ
คนละ direction
ก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ ต่างคนต่างเลิกแล้วกัน
อืม
ค่ะ
เราก็แยกวงแล้วแล้วผมก็มาตั้ง Index
อืม นั่นคือจุดเริ่มต้นจริงๆของ Index
ปีอะไรครับตอนนั้นที่เริ่มต้น
ใช่
Index
ประมาณปีสองห้าสามศูนย์
อือ
อืม
ประมาณแต่จริงๆอะเริ่มประมาณสองเก้า
หือ
สองเก้า
สามศูนย์นะเอาสามศูนย์นะฮะ
สองเก้านี่คือเริ่มก่อการแล้วเพราะว่ากำลังจะแตกกำลังจะแตกนี่เราต้องรีบออกมา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อรีบตั้งให้เร็วที่สุดเพราะว่าลูกค้ามีแล้วทุกอย่างมีหมดแล้ว
ครับ
โดดออกมา
แต่ต้องเล่านะฮะสมัยก่อนอีเวนต์ไม่ได้ใหญ่อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ยังนั่งคุยกันอยู่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณปัญญานิรันดร์กุลเนี่ย เอ่อค่าพิธีกรเนี่ยหมื่นหนึ่ง
อืม ใสๆใสๆคุณปัญญาเนี่ยคุณหมื่นหนึ่งนะจ๊ะ
ใสๆค่าพิธีกร
เออ
คืองบรวมเนี่ย
สามสิบปีที่แล้วนะ
งบรวมเนี่ยงบรวมเนี่ยประมาณแสนกว่าบาทอะไรเงี้ย
โอ้โห
ทำอีเวนต์
นั่นคือจำผมจำได้เลยงานงานแรกๆเนี่ยที่ทำเนี่ย จะเอาเงินสดเก็บไว้หลังหลังรถ
ครับ
ค่ะ
ปึ๊บแล้วก็พอพอจบงานก็ถือเงินสดนะ เนี่ยพี่ตาครับนันทิดาครับ
ค่ะ
หมื่นทั้งนั้น
ค่ะ
อ่า
ไม่มีอ่ะสองสองหมื่นนี่อืม
น่ะ
เอออย่าอย่า
อย่ามาอย่ามาหืออย่ามาหือคนละหมื่นมาคนละหมื่นแจกแล้วแล้วคิดว่าต้องทำทุกอย่างนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ตั้งแต่ set up นะฮะตั้งแต่ไปถ่ายวิดีโอ
ทำถ่ายวิดีโอ
อืม
ต้องไปเขียนสคริปต์
ตัดต่อ
ทุกสิ่งอย่าง
ทุกทุกสิ่งทุกอย่างทำเองหมดรวมทั้งจ่ายเงินพิธีกร
โอ้โห
จ่ายเงินดารา แต่นึกออกไหมจ่ายกับมือแล้วเป็นเงินสด
ครับ
แล้วเงินสดนี่ไม่ได้มาเป็นก้อนๆหรือพับอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนับเลยหมื่นหนึ่งให้เกินบ้างว่าไม่รู้หรือให้ขาดก็ไม่รู้
ค่ะ
ยืดอย่างนี้
อืม
สนุกดี
คือตอนนั้นเราไม่มีความ ความกล้าใช่ไหมครับของคุณเมฆและหมอกที่ทำให้ถึงถึงมาเปิด Index
ไม่หรอกครับจริงๆต้องบอกว่าเริ่มจากแบบว่ามุ่งความอยากมากกว่า
ความอยากมากกว่า
อืม
ความ
คือไม่ได้มองว่า มันไม่มี pattern ของธุรกิจนี้
ค่ะ
คือเราก็ต้องแบบเข้าไปดูตั้งแต่ซัพพลายเออร์ดูทุกอย่างเลยฮะ
ครับ
คือเรียกเรียกว่าเป็นแค่อยากทำงานแบบนี้แล้วก็ทำเท่านั้นเองทุกวันมีงานที่มีงานเปิดตัวเนี่ย
ค่ะ
คุณมันก็มีอยู่ไม่กี่บริษัทที่ทำเนี่ยคือแล้วที่จัดงานก็ไม่มีถ้าเมื่อคืนไม่ใช่บริษัทเราต้องเป็นอีกบริษัทหนึ่งเท่านั้น
อืม
ก็ทำกันอยู่แค่นี้
ค่ะ
สนุกสนานมาก
ถือว่าการเปิดตัวบริษัทเราจังหวะพอดีทุกอย่าง
ใช่ฮะ
ถูกต้อง
ใช่เฟื่องฟูมาก
ใช่
ตอนนั้นคือเรียกว่าเอ่อปีแรกเท่าไหร่นะเปิดมาสาม
ยี่สิบห้าล้าน
ประมาณยี่สิบห้าล้าน
อืมปีแรก
โอ้ ปีแรก
พอปีต่อมานี่ก็
ขึ้นมาทีขึ้นมาทีละร้อยฮะ จากยี่สิบห้ามาห้าสิบเราขึ้นมาเป็นร้อยล้าน
หมายถึงว่า
อืม
โตเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
โตไปร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกปี
ทุกปี
พี่พี่พอจะจำได้ไหมครับว่าโปรเจกต์แรกที่เขา เชื่อใจเราให้เราทำเป็นงานแรกของเรา
ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์สร้างชื่อด้วยคือ เนสกาแฟเชค
อ๋อจริงเหรอคะพี่ยุย
อ๋อ เออเออเออ
อ่า
จริงๆเนี่ยคนแรกที่เป็นสาวเชคเนี่ยคืออังคณาทิมดี
วิตาละทันอ่ะ
อ๋อ
<laughs> หนูจำได้ว่าคือฮามากตอนเรายังเด็กมาก
แสงระวี
เออแสงระวี
แสงระวีที่
แสงระวีที่รถชนกันป่ะคะ
ถูกต้อง
อ่า
กลายมาเป็น
ที่นั่นไงครับที่คัดเอาแล้ว
ครับ
เป็นเป็นบิลบอร์ด
ที่แบบนุ่ง นุ่ง
ใช่แล้วการคิดนอกกรอบทำให้เกิดผลงานที่แปลกใหม่ และกลายเป็นผู้นำในแวดวงอีเวนต์ เรื่องราวของเขาจะดำเนินต่อไปเช่นไร สัปดาห์หน้าห้ามพลาดกับ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จของคุณเกรียงไกรและคุณเกรียงกานต์ กาญจนะโภคิน
ที่เคยเยอะๆเนี่ยแน่นอนงานเราก็
เดือนหนึ่งเป็นสิบงาน
ค่ะ
อืม
บางเดือนไม่มีงานทุกบริษัททำมันก็คือ
lay off
ทำอย่างอื่นด้วย
คือตอนนั้นไม่ได้มองโอกาสนะฮะทำไงเอาตัวให้รอด <laughs>
มองเอารอดไม่รอด ตั้งประชุมกับสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ เลือกเรียนไม่ได้อย่างที่เราดั่งใจแต่ตอนจบเลือกทำงานอย่างที่ตัวเองอยากทำเท่านั้น
Monk Production.